สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้จัดการฝึกอบรมเสริมทักษะการปฏิบัติงานสื่อสารและประชาสัมพันธ์องค์กรในยุคดิจิทัลสำหรับผู้บริหาร ในหัวข้อ การสื่อสารและประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 มกราคม 2565 โดยคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยวันที่ 11 มกราคม 2565 นายแสวงบุญมี รองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง รักษาการแทนเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม ซึ่งการอบรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมทักษะการสื่อสารและการประชาสัมพันธ์ของบุคลากรสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับการฝึกอบรมให้แก่ผู้บริหารในครั้งนี้ จะมีการฝึกอบรมจำนวน 2 เรื่องได้แก่ เรื่องการประชาสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล และเรื่องสื่อมวลชนสัมพันธ์ในยุคดิจิทัล นอกจากการเสริมสร้างความรู้ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting แล้ว ยังมีการเสริมทักษะฝึกปฏิบัติในสถานการณ์สมมุติ คลิปวิดีโอเสริมความรู้ผ่านทางโมบายแอปพลิเคชัน รวมถึงมีการประเมินผู้เข้ารับการฝึกอบรม ผ่านการทำแบบทดสอบก่อนเรียน Pre-Test และหลังเรียน Post-Test ของแต่ละเรื่องอีกด้วย ภายหลังการฝึกอบรม ผู้เข้ารับการฝึกอบรม สามารถเสริมสร้างความชำนาญในการสื่อสารและประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในยุคดิจิทัล มีทักษะการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ในการเป็นเครื่องมือเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์สูงขึ้น สามารถประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารตรงกับความสนใจและความต้องการของประชาชนในแต่ละห้วงเวลาได้ทันต่อสถานการณ์ เข้าใจง่าย เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป ขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้การฝึกอบรมในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงอย่างงดงาม และทำให้องคาพยพของการเลือกตั้งเป็นไปตามค่านิยมหลักของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ว่า เปิดกว้าง เปิดเผย โปร่งใส เปิดรับโอกาส มีประสิทธิภาพ สื่อสารดี ก้าวหน้าทันเทคโนโลยี